วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม วันพยาบาลแห่งชาติ วันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระมารดาแห่งการพยาบาลไทย ซึ่งพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อวงการพยาบาลและการสาธารณสุขไทยอย่างหาที่สุดมิได้ ทั้งทรงก่อตั้งโรงเรียนพยาบาลตลอดจนส่งเสริมการศึกษาด้านการแพทย์และสาธารณสุขให้เติบโตและมั่นคงจนถึงปัจจุบัน พระองค์ทรงวางหลักฐานแห่งวิชาชีพพยาบาล ให้ยืนหยัดด้วยความรู้และหัวใจแห่งความเมตตา เพราะการพยาบาลไม่ใช่เพียงหน้าที่ แต่คือหัวใจของความเสียสละ คือการมอบชีวิตให้กับชีวิตของผู้อื่น พวกเราขอสืบสานปณิธานนั้นด้วยความตั้งใจ ดูแลชีวิตด้วยหัวใจ ตามรอยพระยุคลบาทของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลบึงนารางจังหวัดพิจิตร ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้